จากนี่ไปเอี้ยเด้อ
นะ
ยังอยู่เนี่ยแต่ละอันนี้มันจะแน่นก็เนี่ย
อ๋อนี่บูทนี่มันเป็นบูทสวมเลย
บูทสวมนี้ ก็บูทเทียบเนี่ย พอแล้วเนี่ย เป็นลูกหัวไข่เนี่ย
โอ้อันนี้มันจ้านะเสียมจ้าแล้วเนาะ
มันซึกอยู่แต่บีมันมีกัน เพราะนั่นเบบข้างเนี่ย
บอกให้อัดจระบีกันเนาะ
พอข้างนี้หนาเหรอพอข้างนี้ดู นี่ดอกเดี๋ยวนี้สองข้างกันละ
อันนี้คือจางจระบีจ้ะนะ นี่นะครับปอกนะครับปอกเสียตั้งนะครับ
นี่เขาตั้ง
นี่ซีนเขาตั้งนะครับ
เริ่มนักเริ่มนักแตกไหน
นี่เราต้องไปฟอกเสี้ยใหม่นะครับ
อันนี้
ทำให้มันคับนะครับ
พูดถึงว่านี่
มันจะได้ไม่รั่วนะครับ ถ้าเราไม่ ตีบูทใส่ใหม่นะครับหรือว่าฟอกเสี้ยนี่ถึงเปลี่ยนซีล ใหม่ไปก็ไม่อยู่นะครับพี่น้องครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ รถคันอื่นเป็นอะไรไม่รู้นะครับแต่สำหรับรถคันนี้นี่คือว่าถ้าไม่เปลี่ยน ไม่ทำเสี้ยให้แน่นนะ มันก็ เปลี่ยนซีลใหม่มันก็
ไม่ได้
รั่วนะครับเพราะว่าเสี้ยมันหลวมนะครับ
ไม่ได้แต่ว่านาน
ใช้ได้แต่ไม่นานนะครับบอกเลยครับไม่พ้น2 วันครับ
โอ้ย
นี่ลูกปืนก็แตกเลย
เริ่มนั่งไหน
นี่ครับเห็นไหมครับลูกปืน
เพราะว่าสมมติว่าหลวม
รับหนักในแตกหมดเลยนะครับ
มันโยกเนี่ย
เพราะว่าเสื้อมันหลวมเกินนะครับมันโยกเกินนะครับพี่น้องครับ นี่เราก็จะทำการเปลี่ยน
ขาเนี่ย
ซีลนะครับกึ่งบูทนะครับ เพื่อให้ ใช้งานได้ปกติทนทานนะครับ
ดูขอบูดเนี่ยนะดูบูดดูหลวมไปเลย
อย่างนี้บูท
เนี่ย ยาก
เอาบูทออกมาพอเลย
เนี่ย
เอามาตะแกรงข้าง
บูด
โอ้โหนี่เลยนะครับดูนะครับยับเยินเลยนะครับเห็นไหม
เนี่ยนี่ทุบเนี่ย
โอ้โหมันเสื้อมันหลวมเกินนะครับ
อย่างนี้มัน
เอาซุปพอหน่อย
เนี่ยมัน
เดี๋ยวเอาซุปไหม อ๋อนี่นะครับนี่มันจริงๆมันเป็น เสื้อตัวนี้นะครับแต่มันโยกเกินครับมันกินไปข้างหนึ่งแล้วนะครับ
ขาดไปเลยอ่ะ
นี่เอาไปกินเสื้อไม่เป็นไรครับของมันทำได้นะครับพี่น้องครับ ไม่อาจจะระบีก็เดี๋ยวก็ทำบูทใหม่ก็โอเคแล้วนะครับ
อัดเกินเรือ
นี่คือว่า จระบีมันเขาอัดเกินนะครับใส่เยอะเกินนะครับก็เลยกินบูทไปหน่อยนะครับ ใส่จระบีเยอะเกินนะครับ
หนึ่งปีเปียอัดไม่อัดทั้งเปีย
1 ปีนี่อัด1 ครั้งนะครับ
แต่ใช้ทุกวัน
แต่ใช้ทุกวันนะครับช่างว่า ขนาดนั้นเลย
ตายแล้วที่นี่ยุ่งละ
จะเป็นจะมันเป็นไรครับของมันเปลี่ยนได้ครับ
ไม่เป็นไรของมันซ่อมได้
ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวร้านอะไรเขาจะยุบนะครับ
ช่างมีงานทำอ่ะ
เดี๋ยวช่างมันมีงานทำด้วยครับเราก็ เสียไปหลายคนนะครับ อะไรก็ไม่ได้ซื้อช่างก็ไม่ได้จ้างมันก็ไม่ดีนะครับ สังคมรถเก่าเราก็ต้องทำแบบนี้ครับพี่น้องครับไม่กี่บาทครับพี่น้องครับ ไม่กี่ตังค์นะครับทำแบบนี้ครับ เรา พอจะ รู้บ้างนะครับแล้วก็เจอกับคนที่เราไว้ใจเราก็ทำได้นะครับน้องครับ ทำรถสำหรับเจ้าคูโบต้านะครับ เช็คไปเลยครับพี่น้องครับ เอาน็อตใส่โป้ไว้ไปดู
ใส่บุญกันใส่ร้องกับบุญเลย
ที่เขาเข้าหาง่าย
ใส่บุญ
จมดินแล้ว
โอ้ร้องร้องกันหมดอ่ะ
โป้นี่นะ
มาละ นี่ออกมา
ยางก็โอ้โห
แล้ว
เดี๋ยวจะให้เป็นยางผ้าใบไปเลยครับล้อหน้าเนี่ยนะครับพี่น้องครับ <laughs> ดอกไม่มีแล้วนะครับ
เนี่ยไหมดูโอ้ เนี่ย ปืน
ลูกปืนก็โอเคอยู่
กัน ได้เลย
แต่ยังใส่จะบีนะ
ได้หลอกไงตัวนี้มันน้ำมันเครื่องวิ่งขึ้นกัน มันเกียร์วิ่งขึ้นกัน
อันนี้นะ แต่อันนี้นี่มันมีเสียไหนนะ เฟียงไหนเนาะ
ยกขึ้นเลย
โอเคโอเค อันนี้ลูกปืนตัวนี้เขา
ขึ้นออกมาเลย
ใช้ น้ำมันนะครับน้ำมันเกียร์เลี้ยงนะครับสำหรับเจ้า M9000 นะครับ
นี่อย่างนี้
คูโบต้านะครับพี่น้องครับ นี่ฮะ
อย่างนี้
เอ๊ะหอนนี่มันคือน้ำมันขึ้นเลี้ยงบนให้เลย
เนี่ยกระเพาะแล้วเนี่ย ดูขึ้นนะ มันวิดขึ้นมา
เฟียงก็
เสียงเจ้าอยู่
ช่างบอกว่าแจ๋วอยู่นะครับ
แก้ห้อง
แท้ด้วยนะครับ
เนี่ยจริงๆมีที่ล็อกเนี่ย
นะ
ล็อกนี้เห็นแต่ใส่
บใส่นะ
เนี่ยจริงๆมีที่ล็อกตัวนี่แหวนท้องเนี่ย มันก็เผามันก็เลื่อนขึ้นนี่นะเรื่องไปใส่กะ
เนี่ยได้ก็ใส่ได้ก็ เนี่ยได้ก็
มันห้องมันมีนี่แหละเอาแหวนชุบนี่เหรอเนี่ยที่จริงมันยันลงที่เนี่ย เนี่ยที่แล้วก็มีที่ล็อกเหรอมีแหวนมีตัวมันเขาใส่มาเนี่ยแค่นั้นเลยแล้วแค่นี้
ต้อง
ในห้องมันมีนี่แล้วเนี่ยมันมีขายหมดแล้วพี่ล็อก
ต้องเอาแขนไปเทียบนะ
เอานี่ไปกัน
เดี๋ยวไปด้วยกันกำ
เดี๋ยวเอาดึงที่เลยนี่เอาแหวนห้องนี่ได้เลย
เดี๋ยวไปด้วยกันกำ
ให้มันรัวให้มันลุ้นหน่อย จริงๆมันลุ้นอยู่ได้นะ
ไปให้มันลุ้นด้วยไปให้มันเนี่ยด้วยมัน
จริงๆบางทีมันลุ้นนะ
โยกแก
เพราะว่าถ้าลุ้นปุ๊บมันตัวนี้นี่อย่างนี้ไปนี่
เนี่ย ให้มันโยกแก
เดี๋ยว รีบรอเนี่ยกำก่อน ดูมาด้วยกันก็ มากหลอมนะ เดี๋ยวมา
นี่จะได้เปลี่ยน
อันนี้ขายเนี่ย ขายเอาได้ ได้
เอาตัดเสียบมาได้นะ
ได้เดี๋ยวได้ ซื้อมาว่าแล้ว
เอาเดี๋ยวซื้อมาตัด
ซื้อมา ตัดนี่
ตัดนี่ดีกว่า
บอกมันมีอยู่
ตัดแล้วเสียบดีกว่าท่อนนี้ดีกว่า
ของมัน ตัด สุก
ดูได้
ได้ แต่ มีลูกมาขายมา10 ล้อนี่ มา6 ล้อ
เอาลูกหมากไงใช่ได้เนาะ
บอกเอาลูกมาจะเปิดมันได้นี่กะ
โอเค
เดี๋ยวไงก็ได้ถ้าไงต้องคว้าแนวนี่
อะไรมันเอารุ่นมันเนี่ยอ่ะ
เดี๋ยว เอารุ่นมันเนี่ยมันหักไปการ เขาดัดแปลงตอนนี้เอาแต่เอาจะเปิดนี่เจ้าเก่า
การ ต่อตัด
เวลาเขาชวนเขาซื้อใช้ได้
ตัดเอา
นี่คือว่าดัดแปลงตัวมันหาเลยตัวนี้บดัดอ่ะ นี่แค่ที่เดิมมัน คือว่าใจของเก่าใช้ได้นี่ ก็แทนได้เลยนี่ แต่ตัดจอนี่ไปซื้อมาเอาจะเปิดที่ ก็ของนี่ จากไอ้เนี่ยรถ6 ล้อละเราเดียวน่ะ เรา6 ล้อที่แกะในยาวเห็นปะแกะยาวเขายาว แล้วแต่ใครเปลี่ยน
อันนี้มันหัวซีนคอตั้งนั่นเหรอกะตั้งไหนนี่มันหัวกะ
หัวกะ
ตัวเผานี่
หัวกะกินล้อนี่ก็โยกนี่มันลุ้นได้มันต้องฮับซับบุให้มันลุ้นนี่ ถ้าลุ้นได้ก็หัวอยู่ดีนะ นี่ซีนซื้อมาหมดเลย ที่นี่ซีล้อหน้า อันนี้ซีคอตั้ง ซีนมีหมดแล้วนี่ ซีนมีหมดละนี่
นี่นะ
เดี๋ยวระยะอะไรอย่างเดียว นี่อันนี้บูดนี่
บูด
เนี่ยบูดตัวนี้ตัวนี่ เขาให้นี่
นี่ต้องห้องสองแก้เลยบูดมันนี่
บอกอันนี้มันคือตัวไหนกันเขาสปอก อันนี้บูดอย่างนี้ บูดขาหน้าตัวเล็กตัวนี้บูดขาหน้าตัวผู้ เป็นก็บูดขาหน้ามันก็หลวมเลย โยก
เดี๋ยวเอานี่แล้วก่อนก่อนเปลี่ยนเนาะเอานี่เอาข้างนี่แล้วก่อน
เดี๋ยวต้องเอาล่อ เอาบูดนี่บูดขาหน้าตัวเล็ก ไปละนี่บูดขาหน้าอันนี้มันเอารถแทนนี่ก็แล้วนี่ จ้ะ ไม่ละนี่นี่คือฟอกก็ได้นี่ เนี่ยคือได้นี่ปุ๊บเราเอาตัวนี้อัดเขานี่ อันนี้คือมันสมปอกไหม
เอ๊ะฮะ
เออนี่ดูเจ้าพอดีนี่นี่ อันนี้เจ้าพอดีเนี่ยเนี่ยเฮ้ยเนี่ยตัวนี้ให้มันแน่นเลยเนี่ย คือฟอกเนี่ยหรือว่าสวมปอกก็ได้ มันล่างนี่เอาอัดเล็กเข้าไปสวมปอกที่นี่ ถ้าบุฟอกนะ ถ้าฟอกนี่อยู่ดีกว่านะ ฟอกนี่นะ มันเป็นเล็กเหนียวเลย เนี่ยพอมันหลวมดู
มือสอกแล้ว
เดี๋ยวไปซื้อบูทตัวนี้เต่ากันเลย เต่ากันนะ นี่มันอัดเข้านี่เลยนี่ นี่บริญญาเอาตอกอัดนี่แล้วก็เอาเนี่ยอันนี้ให้แน่นกับนี่นะ นี่ ได้ละ นี่บุใจเพ่น อันนี้บูดกับเพ่กันนี่นี่ตัวนี้นี่ นี่ได้ละนี่ นี่บูดของมันบูดน้ำมันน่ะ
อืม
ที่ว่าไอ้พอดีก็นี่ไง แก่เขา นี่บูดอีมอดอ่ะนี่
บูทต้องเหลียงเนี่ย
บูดอีมันอดอ่ะนี่ ฮะแล้วนี่มาบ่ได้น่ะ
บอกก็คือว่าซื้อมาสองตีไง
นี่ต่อนี่
ต่อมานั้นน่ะ
เจ้า อยู่ในนี่อยู่ในโทษตัวนี้
บูทสวม
บุใจนี่บุใจ นี่ต้องบุตรนี่ละตัวนี้ได้ละแต่ต้องตัวนี้จะบุใจนี่ตัวนี้มันบุตรขาหน้าตัวเล็กไงตัวนี้ได้ ตัวนี้นี่
อืม
แหละ
แม่นหรอก็
เมื่อเราไปซื้อเปลี่ยนตัวนี้มาอันนี้
อืม
เปลี่ยนตัวนี้ให้มันได้ก็ได้นี่ บ้านผู้ชมก็มี ตัวนี้ ขาหน้าไอ้บุตรขาหน้า อันนี้ ไปจัดให้เดี๋ยวเอาเรือสองข้างก่อนจะดูว่าอย่างเดี๋ยวนี้ก็ ตัวนี้มันก็ลุ้นนะเนี่ยมันก็ไปอยู่เนี่ยดูเนี่ย ถ้าจะนี่ไปอยู่มันห้อยเบี้ย เดี๋ยวอะไรเจ๊ข้างนี้แล้วปุ๊บเจ๊อะไรอีก
อืม
อย่างรู้เลยเสียไปทีเดียวเลย
ข้างนี้ก่อน อืม
ไปเบิดเนี่ย เบิดตอนเนี่ยเอาละ เจ๊กันไป
เอาไปคำข้างก่อน คำข้างก่อนเดี๋ยวอย่าให้ไปเนี่ยรถเอาหลอกเข้าไป
เจ๊ตัวนี้ข้างก่อนนะ
เจ๊ในข้างก่อน
เราไปเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
เราไปชื่อรถเนาะ
เดี๋ยวเตะเขาไปด้วยกันเลย อ่ะแต่คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับน้องครับเบื้องต้นนะครับเช็คก็ประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยว
เปลี่ยนซีลตีปอกนะครับ
มาดู เข้าไปดูอีกข้าง เดี๋ยวเราถอดตัวนี้ออกไปเลยไปเลย เนี่ย อันนี้ข้างไปเลย เนี่ยมันถอดไม่ยากถอดไม่ยากถอดน็อต
ถอดมาเลย
ถอดน็อตนี้แล้วก็ตีมือไปเอาเผาเนี่ยเอาไม้อะไร
เออ ถอดมาเลย
เอาไปตีสองอันเลย
ถึงเลยเห็นไหม
เดี๋ยวไอ้ลูกปืนอย่างนี้บอกเฮ้ยเอาอาหารก่อนรอขามันก่อน
อืม อืม ก็เดี๋ยวประกอบเป็นอย่างๆแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวเมื่อถ้าออกข้างนี้ไปเดี๋ยวเราไปซื้อหน่อยไหม
อืม
แต่ลูกปืนนี่มันซื้อได้ไงบูดมันซื้อได้ เดี๋ยว นั่นแหละ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็
โอเค
แค่นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเข้าโรงกลึงโรงซ่อมหรือเอาบูทมาสวมมันเป็นลักษณะไหนนะครับ
เดี๋ยว ตอน ประกอบไปดีจริง
นี่ ก็จะประมาณนี้ครับพี่น้องครับไปแล้วครับพี่น้องครับ